คลิปนี้จะมาแบ่งปันแนวทางการใช้งาน program Bandicam วางไอคอน logo ไว้ตรงหน้าจอนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยครับผม program Bandicam ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น 5 นะครับ จะมีคำสั่งลูกเล่นเพิ่มเติมมาอีกเล็กน้อย อันดับแรกที่หน้าต่าง program นะครับ เราก็มาที่ทั่วไปหรือ video ก็ได้นะครับ ส่วนของการตั้งค่าการใช้งานอย่างเช่น การเลือกใช้อุปกรณ์ microphone การตั้งค่าความละเอียดที่เราจะบันทึกในส่วนนี้เราจะต้องไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตั้งค่ารูปแบบการบันทึกความละเอียดขนาดไซส์หรือเฟรมหน้าจอ ในส่วนนี้ประเภทไฟล์ program Bandicam สามารถที่จะบันทึกเป็นสกุลไฟล์ .avi ตัวนี้นะครับ แล้วก็ MP4 แนะนำใช้เป็นสกุลไฟล์ MP4 สกุล AVI จากที่เคยได้ใช้งานนะครับ เวลาที่เอาไฟล์ไปตัดต่อใน program อย่างเช่น Premiere Pro ตัว program ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่บางทีบางครั้งไม่รู้จักสกุลไฟล์ AVI จากสื่ออุปกรณ์บันทึกตัวนี้นะครับ เราเอาไฟล์เข้าไปแล้ว program ไม่รู้จัก เราก็ต้องไปแปลงไฟล์ อาจจะเป็น AVI เหมือนเดิมแต่ต้องแปลงใหม่ เราแค่เอาไปเข้า program หนึ่งที่สามารถอ่านไฟล์นามสกุล AVI จากอุปกรณ์หรือว่าจากสื่อบันทึกนี้ได้ เราก็ต้องแปลงไฟล์ออกมาเพื่อที่จะเอาเข้าไปทำการตัดต่อใน Premiere Pro แนะนำว่าให้เลือกเป็นสกุลไฟล์ MP4 ไปเลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าบันทึก video ขนาดให้เลือกเป็นเต็มขนาดเต็มจอล้นจอนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นแถบ taskbar ตรงนี้ด้วยนะครับที่หน้าจอนะ จะไม่ได้เห็นแค่พื้นที่ของเดสก์ท็อปเลือกเต็มขนาดนะครับ ส่วน frame rate per sec ตรงนี้ก็คลิกเลือก 30 frame rate หรือจะ 50 59 จุดผมจะเลือกไว้ประมาณนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับการเข้ารหัสถ้าของท่านใดไม่เห็นเป็นแบบนี้ หรือในช่องนี้ระบุไว้อย่างอื่นก็เอาตามที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะมี H264 CPU อันนี้ก็จะเป็น on board นะครับ ส่วนตัวนี้ NVIDIA นะครับผม ส่วนคุณภาพตัวนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น quality นะครับ ค่า default ของระบบจะเลือกมาไว้ที่ 80 ก็ให้เลือกเป็น 100 quality คุณภาพสูงสุดไปเลย เสียงอันนี้การเข้ารหัสระบบเลือกไว้อยู่แล้วนะครับ จะมี bit rate ตัวนี้ก็เลือกเป็น 192 หรือสูงสุดนะครับ ช่องสเตอริโอตัวนี้ก็จะมี 2 ตัวเลือกก็คือสเตอริโอกับโมโนเลือกเป็นสเตอริโอไว้ ส่วนความถี่ค่า default ของระบบจะเลือกไว้ที่ 1,100 ผมจะเลือกไว้ที่ 48,000 นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับที่เราจะมากำหนดเลือกตรวจสอบการตั้งค่าเพื่อใช้งานนะครับ แล้วก็กดโอเค ส่วนของการบันทึก ส่วนนี้ก็จะมีการเข้าถึงการใช้ไมค์การเปิดใช้เว็บแคม ถ้าเครื่องของท่านใดมีอุปกรณ์กล้องเว็บแคมก็มาในส่วนนี้คลิกที่ตรงนี้นะครับ หน้าต่างนี้จะแสดงขึ้นมา เมนูแรกค่า default จะอยู่ตรงเมนูเสียงนะครับ ตรงนี้ลำโพงส่วนของเสียงออกนะครับ ตอนนี้จะเห็นเป็นสีเทาทั้งหมด ให้ทำการติ๊กตรงนี้บันทึกเสียง ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ใส่เครื่องหมายถูก จากนั้นระบบก็จะแสดงอุปกรณ์เสียงหลักซึ่งเป็นลำโพง อันนี้ก็ให้เรามาคลิกเลือกนะครับ ตอนนี้ระบบจะแสดงอุปกรณ์เสียงออกเริ่มต้น คลิกเลือกจะเห็นตัวเลือกนะครับของท่านใดมีอุปกรณ์เสียงออกอะไรบ้างนะครับ บางเครื่องของแต่ละท่านอาจจะมี sound card ต่างหากของผมนี่ก็จะเป็น onboard ส่วนที่เลือกใช้งานก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Speaker USB Dell AC 511 ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเลือก อันนี้ก็จะเป็นเสียงลำโพงออกนะครับ ก็จะอิงกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะอิงกันกับตัวนี้ก็คือเป็นเสียงออก แล้วก็เวลาที่มีคลิกมีอะไรก็จะมีเสียงดัง อันนี้ก็การตั้งค่า คลิกที่การตั้งค่านะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า speaker ส่วนที่ระบบเครื่องของผมเลือกใช้งานก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เสียงไม่มีออกเนื่องจากว่าไม่ได้เปิดเพลงก็จะไม่เห็นแถบสเกลตรงนี้แสดงส่วนนี้ก็ถ้าเราคลิกที่การตั้งค่าหน้าต่างนี้จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน มาในส่วนของ microphone นะครับ ค่า default ของตัว program ก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์เสียงเข้าเริ่มต้น มาคลิกแล้วก็เลือกกำหนดว่าเราใช้เป็นอะไร ของผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ผมใช้ไมค์ Boya BY M1 เสียบผ่าน USB Sound Card Audio นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แถบระดับเสียง ขยับลากขึ้นมาไว้ที่ 100 นะครับ ถ้า 100 เสียงก็จะดังขึ้น ถ้า 97 หรือ 98 เสียงก็จะเบาไปอีกนิดนึง ตรงนี้ก็เลือกเป็น 100 ก็เป็น volume นะครับ ถ้าเราปรับได้แรงสุดเสียงเวลาที่เราพูดจะเข้ามาที่เครื่องก็จะมีความดังมากขึ้นนะ แล้วก็ตรงปุ่มตั้งค่านะครับ ถ้าคลิกหน้าต่างตัวนี้ก็จะแสดงขึ้นมาให้เห็นตัวนี้ microphone นะครับ เราก็จะมีสเกลกระพริบกระพริบขึ้น ตรงนี้เราสามารถที่จะคลิกเลือกตัวนี้แล้วก็มาที่ property มาดูที่ตรงนี้ถ้าอยากฟังเสียงตัวเองด้วย ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เราก็กด apply แต่จะมีเสียงกังวาน delay ออกมาด้วย อันนี้ก็ ปิดไม่ใช้นะครับ กด Apply ด้วยนะ ตอนนี้จะเป็นเสียงผมพูดโดยที่พูดปกติแบบไม่ได้ผ่านลำโพงออกมานะครับ ถ้าท่านใดอยากจะใช้ฟังเสียงด้วยนะครับ แต่แนะนำว่าปิดจะดีกว่า เพราะว่าจะไม่ได้เกิดเสียง Echo หรือว่า Reverb ของระบบที่เป็นสะท้อนกลับไปกลับมานะครับ จะไม่สะท้อนมาตีกัน จะได้ไม่หลง ในส่วนนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปิดกากบาทได้เลย แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็กด Apply แล้วก็กดโอเคนะครับ จุดเด่นที่ถือว่าเป็นลูกเล่นคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาต่างจาก Bandicam เวอร์ชัน4 ก็คือคำสั่งตัวกรอง
นี่นะครับ ตรงนี้ ถ้าตามระบบรู้สึกว่าจะปิดหรือไม่ก็เป็นค่าต่ำ อันนี้ผมจะเอาเป็นค่าปานกลางนะครับ ไม่ได้เอาสูงสุดก็ช่วยกรองน้อยลดน้อยลดอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้นนะ
ตรงอุปกรณ์เสียงรองระบบเลือกไว้ก็ตามนี้นะครับ จากนั้นมาที่เมนูเว็บแคมนะครับ คลิกเลือกในส่วนนี้ถ้าของท่านใดมีกล้องเว็บแคมนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กช่องหน้าช่องคำว่าเพิ่มเว็บแคม overlay ไปยัง video นะครับ ถ้าเราติ๊กเปิดภาพจากกล้องเว็บแคมจะเข้ามาแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่จะเอาไว้ตรงมุมนี้หรือจะไว้มุมไหนก็มาคลิกที่ขั้นสูงอีกทีหนึ่งก็จะมีตัวเลือกแบบนี้นี่นะครับ จะมีรูปแบบแสดงเราจะเลือกไว้ตรงไหน แล้วก็การตั้งค่าจะเอาความเข้มความชัดความจางอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ ตัวเลือกอื่นๆเป็นอะไร ตรงนี้ที่ของผมไม่แสดง เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ที่จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ระบบก็เลยไม่แสดงตัวเลือกอะไรให้เห็น อันนี้ก็ไม่มีอะไรผมก็ยกเลิกไปเป็นการเข้ามาในเบื้องต้น อื่นๆก็การตั้งค่าขั้นสูงตัวนี้ตัวอย่างเว็บแคมบนหน้าจออะไรพวกนี้ก็ลองเล่นดูติ๊กเลือกได้นะครับ ตรงนี้ติ๊กเสร็จแล้วระบบเลือกไว้ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าท่านใดต้องการแยกภาพ video เว็บแคมก็สามารถที่จะคลิกเลือกตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับนี่นะครับจะถูกบันทึกแยกไฟล์ไว้แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาวางทับทีหลังก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าใช้เป็นแสดงไปในนี้เลยนะครับ เวลาที่เราพูดปากขยับอะไรพวกนี้ก็จะได้สื่อตรงกัน ในส่วนของเมนูเมาส์ก็จะมีลักษณะเมาส์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถูกเลือกนะครับ ต้องติ๊กที่หน้าช่องนะครับ ใส่เครื่องหมายถูก แล้วก็ตัวเลือกตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็น 80 เป็น 100 ก็จะเป็นเรื่องของความเข้มนะครับ ผมเอาแค่ 50 แล้วก็ในส่วนของเพิ่มลักษณะการคลิกเมาส์นี่นะครับจะเห็นไหมครับว่าอันนี้คลิกซ้าย อันนี้คลิกขวา คลิกซ้ายจะเป็นสีแดง คลิกขวาจะเป็นสีฟ้า blue แต่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าจะเอาเป็นสีอื่นก็มาเลือกสีได้ ไม่เอาสีแดงจะเอาสีเหลืองสีอะไรก็ได้ลักษณะของการสื่อผลแสดงตอบสนองในการคลิกเมาส์ อย่างเช่นคลิกซ้ายแล้วก็จะมีดวงกระจายอะไรพวกนี้นะครับ สีก็จะกระจาย อันนี้ก็เลือกไว้ประมาณนี้แล้วก็ความเข้มผมเอาไว้ที่ 60 นะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่มลักษณะไฮไลท์ของเมาส์ อันนี้ติ๊กเลือกนะครับ แล้วสีจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเห็นตรงนี้ถ้าจะเอาสีอ่อนหรือสีเข้มกว่านี้ก็ได้ นะครับ ความเข้มก็จะมีผลนะ เอาที่ 60แล้วกัน แล้วก็ต่อไปเล่นเสียงคลิกเมาส์ เวลาที่เราคลิกซ้าย คลิกขวานะครับ ตอนนี้คลิกซ้ายถูกติ๊กเลือกแล้วนะครับ จะเป็นเสียงคลิกนะ แล้วก็ตัวนี้คลิกขวา ต้องติ๊กก่อนนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้นะ เปิดใช้งานนะครับ ต้องติ๊กเครื่องหมายถูกในกรอบที่หน้าข้อความในแต่ละลูกเล่นในแต่ละฟังก์ชันนะครับ ถัดมาที่เมนู logo ในส่วนของเมนู logo นี้นะครับ ก็ผมได้ add ภาพเข้ามาแล้ว แต่ตอนนี้จะมาแสดงภาพเบื้องต้นให้ดู เราต้องติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ก่อนนะครับ เพิ่ม logo ไปยัง video การเพิ่ม logo ตัวนี้นะครับ logo ของผมผมเลือกไว้ที่ตรงกลางก็จะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้ ให้ติ๊กเลือกนะพอติ๊กเลือกแล้วตรงนี้เรื่องความเข้มนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่าจะเอาความเข้มความจางแค่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ภาพของเราด้วยว่าเราทำภาพมีความมืดเข้มบางแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีผลก็ต้องกำหนดเลือกใช้งานแล้วก็บันทึก video ก็เปิดดูว่าโอเคไหม ถ้าเข้มไปมีความเข้มมากเกินไป เราก็มาปรับลดตรงนี้นะครับ ถ้าจางมากไปเราก็ปรับเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ผมก็จะเอาประมาณ 39-40 ส่วนไฟล์ภาพที่ผมใช้ ผมจะทำเป็นไฟล์นามสกุล .png นะครับ ไฟล์ ping ผมทำไว้กว้าง 72 สูง 90 พิกเซลนะครับ อันนี้จะเป็นค่าพิกเซลนะ แล้วก็ขนาดไฟล์ก็ 10 กว่า K เนี่ยนะครับ ให้คลิกที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ต้นทางไฟล์ของเราอย่างตัวนี้ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ add เข้ามาเรียบร้อย แล้วก็ความเข้ม ผมก็เอาที่ ประมาณ 39 คือให้เห็นเป็น logo แต่ไม่ให้ logo บังข้อความแถวตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของข้อความอันนี้ผมก็ได้เพิ่มเข้าไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าของท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องมาติ๊กเพิ่มข้อความเสร็จแล้วเนี่ยคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่เพิ่มแบบนี้นะครับ พิมพ์ข้อความตรงนี้เข้าไปนะครับ ถ้าเลือกไว้ตรงกลางก็แบบนี้นะครับ เขาก็จะนั่นแล้วก็ตัวนี้จะมีผลนี่นะครับ จะไม่เห็นนะครับ เราจะมองไม่เห็นแต่เวลาที่เราบันทึกไฟล์ video ออกไปแล้ว จะมองเห็นว่าตัวเล็กตัวใหญ่ ซึ่งถ้าใหญ่ไปก็จะดูเทอะทะแล้วก็จะดูเกะกะ แนะนำว่าเอาไว้ที่ 3กำลังดี ถ้า 5 หรือ 4 ก็ยังใหญ่อยู่นะ สีข้อความจะเอาเป็นสีขาว สีเทา หรือสีดำ สีแดงอะไรอย่างอื่นก็ให้มาคลิกเลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีอะไร แล้วก็กด โอเคนะครับ แต่อันนี้ของผมจะไม่มีอะไร ผมไม่มีเปลี่ยนแปลง ผมก็กดยกเลิก เพราะว่าข้อความของผมมีอยู่ตรงนี้แล้ว ในส่วนของท่านใดที่ทำข้อความไว้นะครับ ถ้าจะแก้ไขทุกๆ ครั้งที่จะแก้ไขนะครับ ก็ต้องมาตรงนี้แล้วมาติ๊กเลือกให้ขึ้นแถบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ คลิกที่แก้ไข จากนั้นหน้าต่างแบบนี้จะแสดงขึ้นมาให้เห็น ของผมก็จะมี logo อยู่ตรงนี้ ก็ประมาณตรงนี้นะครับ จะมีข้อความอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีรูป logo ของผมวางตรงนี้ อันนี้ เป็นเบ็ดเสร็จที่จัดการทำสร้างไว้ แล้วก็มีการ test ทดสอบดูว่าการจัดวางหรือว่าการวาง logo ข้อความทับซ้อนกันหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นไปแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับ ในส่วนนี้ทั้งหมดก็จะมีเมนูเสียง เมนูเว็บแคม เมนูเมาส์ เมนู logo ข้อความ อันนี้จัดการเปิดจัดวางใส่ข้อความอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ในส่วนของตัวเลือกอันดับแรกที่เราจะต้องมาตรวจสอบเมนูการใช้งานนะครับ นั่นก็คือความสำคัญในการบันทึก ความสำคัญในการบันทึกนี่ก็จะประมาณว่าความละเอียดในการบันทึกจะมี 3 ตัวเลือกให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ ค่า default program จะเลือกไว้ที่ปกติ อันนี้เลือกเป็นสูงสุดดูนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกไว้นะว่างานอื่นอาจจะช้าลงนะครับ ก็อาจจะมีผล เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าของท่านใดพื้นที่แรมมีน้อยหรือ ไดรฟ์มีน้อย ก็อาจจะเลือกใช้ที่สำคัญกว่าปกติเป็นค่ากลางไปนะครับ แบบนี้นะ ส่วนอื่นๆตรงนี้ก็เป็นค่าที่ program กำหนดให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็กดโอเคทั้งหมด คลิกที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปตรวจสอบว่าคำสั่งที่เราเลือกใช้งานยังอยู่ในสถานะพร้อมใช้ อันนี้ผมไม่มีผมก็จะไม่เปิดไว้นะครับ เมาส์ไฮไลท์โอเค ทุกอย่างถูกเลือกไว้หมดแล้วนะ logo โอเค ข้อความโอเคก็มีอยู่แล้ว ตัวเลือก ความละเอียดโอเค ทุกอย่างยืนยันอีกครั้งหนึ่งโดยการกดโอเคนะครับ หน้าต่าง program ของบางท่านนะครับ อาจจะแสดงเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยแบบนี้ ก็ไปที่เมนูทั่วไปนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ขั้นสูง ระบบจะแสดงขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั่วไป อันนี้ก็จะตามนี้เป็นค่า default ที่ระบบตั้งมาอยู่แล้ว บันทึกไปยังส่วนตัวนี้ก็มีผลว่าจะเปลี่ยนเส้นทางการบันทึกไปไว้ที่ไดรฟ์อื่นหรือไม่นะครับ แล้วก็ชื่อเป้าหมายก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็จะเขียนคำนำหน้าเองคำนำหน้าเองนี่หมายถึงเราพิมพ์นะครับ เราจะพิมพ์ไว้ แต่อันนี้ผมก็จะเอาเป็นชื่อเป้าหมายก็คือเป็นค่า default ของ program เลยนะครับ ผมจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงส่วนวันเวลาก็จะเป็นวันที่แล้วก็เวลา เมนูการจับภาพ อันนี้ระบบจะเลือกไว้ให้เราแบบนี้หมดแล้ว ภาษาตรงนี้นะครับ ถ้าของท่านใดยังเป็นภาษาอังกฤษแล้วอยากจะเลือกเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอื่น คลิกที่ภาษาแล้วก็ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตัวเลือกแล้วก็เลือกจะใช้เป็นภาษาอะไรนะครับ มาเลือกเอาตรงนี้ทีหนึ่งนะ ของผมก็เลือกเป็นภาษาไทยไปเรียบร้อยนะครับ อื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการตั้งค่า ก็จะคล้ายเคียงกับส่วนเมนู video เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าคลิกการบันทึกก็จะเป็นเรื่องของความละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการตั้งค่ารูปแบบไฟล์ก็จะเป็นตัวเลือกนี้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะปิดหน้าต่างนี้นะครับ ให้กดตกลงก่อนเพื่อยืนยันว่าเราจะใช้ค่าที่เรากำหนด ข้อจำกัดของ program Bandicam ตัว free หรือตัวทดลองใช้งานนะครับ จะมีลายน้ำแล้วก็จำกัดเวลาการบันทึกในแต่ละครั้งนะครับ อย่างเช่นจะได้ 10 นาทีต่อการบันทึก 1 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นตัวเต็มก็จะไม่ถูกจำกัดเวลานะครับ แต่ระบบจะไปอิงไดรฟ์ที่เราเลือกเก็บไฟล์ในการบันทึกนะครับ ถ้าไดรฟ์ของท่านใดมีพื้นที่เยอะ program ก็จะบันทึกได้เป็นชั่วโมงเป็น 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าพื้นที่เหลือน้อย program เขาจะดูหรือว่าคำนวณว่าพื้นที่ใช้งานบันทึก video ได้เท่าไหร่ มีพื้นที่ว่างไว้ให้ buffer ใช้งาน ดังนั้นนะครับข้อของท่านใดที่ใช้งานตัว free อยู่ในส่วนของการจัดวาง logo ใส่ข้อความอาจจะไม่สามารถกระทำได้นะครับ แต่อื่นๆก็สามารถที่จะกระทำได้หมด อย่างเช่นการเปิดเว็บแคม การใช้ไมค์การใช้เมาส์ การใช้ไฮไลท์อะไรพวกนี้สามารถที่จะเปิดคำสั่งนี้ได้นะครับ ขณะนี้ได้ทำการบันทึก video หน้าจอ computer ด้วย program Bandicam เวอร์ชัน 5.0 หลังจากที่ได้จัดการวางไอคอน logo พิมพ์ข้อความในขณะที่ทำการบันทึก video หน้าจอ computer อยู่นะครับ ผู้ใช้จะไม่สามารถเห็น logo ไอคอนหรือข้อความที่ได้สร้างไว้ในขั้นตอนก่อนใช้งานนะครับ หลังจากที่บันทึก video เอาภาพขึ้นมาแสดงก็จะเห็นว่า logo จะอยู่แถวๆบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความสั้นๆอยู่ ส่วนด้านบนก็จะมีข้อความที่ผมวางไว้อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ จะมี 2 ขั้นก็คือด้านบนกับตรงกลางครับมาแบ่งปันกันให้ดูว่าวางแล้วเป็นยังไง เป็นอีกหนึ่ง program บันทึก video หน้าจอ computer labtop ฝั่ง Windows นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บของ Bandicam นะครับ แล้วก็ ไปดาวน์โหลดตัวทดลอง free มาใช้งานได้นะครับ แต่ตัวนั้นจะมีลายน้ำของแบรนด์เขานะครับ จะขึ้นบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ ใช้แล้วถูกอกถูกใจก็สนับสนุนเขาเวอร์ชันนี้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของเสียงเรื่องของการใช้ตัวกรองตรงนี้นะครับ จะมีตัวเลือกนี่นะครับ ท่านใดที่ใช้งาน program ตัวนี้อยู่ก็ลองดูนะครับ ถ้าไม่เคยเข้ามาปรับตั้งค่าการใช้งานในส่วนนี้ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน5 ขึ้นไปนะฮะรู้สึกว่าเวอร์ชัน4 ก่อนหน้านี้จะไม่มีนะ ตัวกรองตัวนี้ หรือมีแต่ผมไม่ได้สังเกตผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แบ่งปันกันไว้เป็นแนวทางสำหรับการตั้งค่าการใช้งาน program Bandicam บันทึก video หน้าจอ computer นะครับผม ถูกอกถูกใจอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับผม ฝากกันไว้ด้วย YouTube Channel Lifestyle SaRa_ME นะจ๊ะนะจ๊ะ bye bye ปูน